ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการปิดการ อัปเดตใน Windows 10 นะคะ ก็คือการปิด Windows Update นั่นเองนะคะสำหรับ Windows 10 นะคะ ก็จะมีความแตกต่าง กับ การปิดใน Windows เวอร์ชันอื่นๆนะคะ ก็คือมันจะดูซับซ้อนนิดนึงนะคะ สำหรับวิธีการปิดนะคะ เราก็สามารถเข้าไป ปิดได้ที่โดยการเลือก ปุ่ม Start หลังจากนั้นเลือก Setting นะคะ แล้วก็ให้เลือกที่ Update and Security นะคะ เมื่อเราเข้ามาในหน้า Update and Security แล้วนะคะ ก็จะมีเมนู Windows Update ขึ้นมานะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของ Windows Update ทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกที่ Advanced Option นะคะ เพื่อเข้าไป ตั้งค่าในส่วนของ Windows Update นะคะ ตอนแรกนะคะที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็น Automatic นะคะ ให้เราเลือก ด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกที่ Close ตรงนี้นะคะ หน้านี้นะคะ ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไร มันก็จะเป็น on อยู่นะคะ ตอนนี้เราปิดไปแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น off ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดหน้านี้ไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาค้นหาคำว่า Service ค่ะ ให้เราค้นหาคำว่า Windows Update นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะจะสังเกตได้ว่า Windows Update นะคะยังคงทำงานอยู่นะคะ เพราะสถานะเป็น running นะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Stop นะคะ เพื่อหยุดการทำงานของ Windows Update ค่ะ ค่ะสถานะ ของ Windows Update ก็จะเปลี่ยนเป็น Stop นะคะ หากเราอยากเปิดการทำงานของ Windows Update นะคะ ก็ให้เลือกที่ปุ่ม Start ได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะเราสามารถตั้งค่าว่าเราจะคลิกเข้ามาเปิดปิดการใช้งานเอง หรือ เราจะปิดการใช้งานไปเลยก็ได้นะคะ